เพื่อนๆที่ไม่ได้สงสัยนะครับว่าเจียนมีวิธีการทำอย่างไรให้ตัวเองเนี่ยดู ไม่อยากใช้คำว่าโดดเด่นแต่ว่ามันก็ต้องใช้คำว่าโดดเด่นนะครับแน่นอนเจนมีภาเสียง แน่นอนเจนมีภาษา และแน่นอนเวลาภาเสียงมัน flow มันจะเรียกว่าภาสุย อันดับแรกเจียนมองกล้อง อย่ามองจอ มองรูกล้องเข้าไป และก็พูดเรื่องตัวเราที่มีความถนัดค่อนข้างมาก เข้าใจมาก รู้มากอะแล้วก็มีประสบการณ์ เดาปัญหาแล้วก็ตอบคำถามของปัญหา หรือปลดข้อสงสัย สร้างคำถามแล้วก็สร้างคำตอบเอง และก็ทำคลัชนั่นน่ะหนึ่งลายแล้ว ได้เต็มๆแล้ว หากินมาตลอดชีวิตแล้วก็มาเล่า ข้อที่2ทำคลิปวันละ20คลิปครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปคิดเยอะ คิดเยอะแล้วมันไม่ได้ทำข้อที่3อย่าไปมองคนอื่นมาก คนอื่นน่ะไม่ได้ดีไปกว่าเราไม่ได้เก่งไปกว่าเราครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเราไม่มองก็ไม่เห็นแล้วครับว่าเขาดีหรือเขาเก่ง <laughs> ข้อที่4ไม่มีอะไรนึกไม่ออกข้ามไปข้อ5เลย ข้อที่5ครับทำซ้ำๆซากๆทำมันอยู่แค่นั้นแหละ ตั้งแต่ตื่นนอนมา แปรงฟันหุงข้าว ล้างจานเก็บที่นอนทำอะไรก็ได้ครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป จะถ่ายอยู่2ลักษณะก็คือถ่ายเป็นคัดๆถ่ายสั้นๆ5วิ10วิเหมือนเปิดตู้เย็นน่ะ1คัดเรียกเป็นคัดๆเป็นคัดๆก็คือตัดตัดอ่ะเปิดตู้ใช่ไหมครับตัดใช่ไหมฮะเปิดตู้ปิดตู้ตัดก็ได้เสร็จปุ๊บล้วงของอีก1คัดดื่มอีก1คัดวางแก้ววางน้ำอีก1คัดแล้วก็มานั่งชิลอีก1คัดนึกออกไหมฮะแค่นี้ก็เอามาต่อกันไอตัวการใช้งานของ TikTok ตอนนี้ก็เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเอาพนักงานตัดต่อมาไว้อยู่ในมือถือแล้วเนี่ยนะครับเราก็แค่เรียนรู้มันไป เรียนรู้ได้มากเข้าใจได้มากมันก็ทำได้หลายๆเวอร์ชันและหลาย option นึกออกไหมครับปณิคุชผมบอกให้เลยอย่าไปให้ความสำคัญ ตัวของแพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นคุณฟ้าคุณติ๊กแล้วก็คุณยูอ่ะไม่ต้องหรอกครับ ยังไงเขาก็แข่งกัน ทีนี้เวลาเขาแข่งกันนะครับ ให้เข้าใจเลยว่าข้อจำกัดของเออ่อยอากอเลก่อยหนึ่งเขาไม่ได้รู้มากไปกว่ามนุษย์ครับเขาจำมากกว่ามนุษย์อ่ะใช่ สองเขาไม่ได้รู้สึกมากกว่ามนุษย์ครับเพราะอะไรเพราะเออ่อยกับอากอเลก่อยไม่มีความรู้สึก 3 4 5 6 1ข้อเท่าไหร่ก็ไม่รู้ช่างมันคือ อย่าใช้แพลตฟอร์มเดียว ใช้ไม่ละหลายแพลตฟอร์ม อย่าไปตายตัว อย่าไปอยู่กับ1 2 3 4อ่ะ มี5 6 7 8 9มีอะไรให้ใช้เข้าไป เรียนรู้ให้มากเวลาใช้อุปจรโอเคนะครับ ข้อสุดท้าย ไม่ท้ายสุดหรอก ทำสิ่งที่ถนัด พูดสิ่งที่เข้าใจ นึกออกไหมครับ เดา เดาเดา หรือมั่วเนี่ย ให้พูดเป็นปลายเปิดอย่าพูดเป็นปลายปิดถ้ามันไม่ชัวร์นึกออกไหมครับมาดิคช เพราะอะไรเพราะใดๆก็ตามที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของอากาศไม่มีอะไรคงที่หรอกครับ มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นน่ะพูดเป็นปลายเปิดสิ่งที่ง่ายที่สุดและนะครับโดนทวงถามได้ยาก โดนต่อกรยาก โดนเอาคืนยากให้พูดเรื่องตัวเราที่มาจากประสบการณ์ตรง จากการใช้ตาใช้หูใช้จมูกใช้คนลิ้นใช้ผิวสัมผัส เพราะมันเป็นเรื่องตัวเราอย่าไปพูดเรื่องเขาพูดเรื่องเขาไม่จบ นึกออกไหมครับสปานิคุต นั่นแหละ นอกนั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจับคู่เอง วันเวลาเนี้ยมันมาถึงจุดของมันแล้วว่าเมื่อเจียนพูดออกมาคู่ของเจียนจะจับเอง คนที่ชอบเสียงอากัปกิริยาภาษาแบบเจียนจะวิ่งเข้ามาเองมันจะดูดตึบ มันจะตรึงใส่รอเรือสมัยก่อนนะพูดแต่พลังบวกพลังบวกคิดบวก มันสุดทางหรือไม่ เพราะด้านบวกมันมีด้านลบอยู่มันไม่เป็นธรรมชาติ ไอตัวธรรมชาติเนี่ยโดยหลักๆก็มีสองขา ด้านเหรียญด้าน A ด้านเหรียญด้าน B มันมีตรงกลางด้วย นะครับมันมีไม่ต่ำกว่า5มิติด้วยซ้ำไปซึ่งวันหน้าเนี่ยจะเล่าให้ฟังถ้าหากว่าผมยังไม่ไปไหนนะครับสปาเดคช เพราะฉะนั้น ทุกๆวันนะครับมันจะมี อะไรเข้ามามากมาย แต่มันจะมีไม่เหมือนกับทุกๆวันก็คือการที่เรายังไม่ได้เริ่มลงมือทำอีตัวลงมือทำเนี่ยก็ ให้โอกาสเตงมากๆหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นต้นน้ำกลางน้ำหรือท้ายน้ำ แต่มานะวันนี้เจียนบอกได้เลยว่าทุกคนมีโอกาสหมด พร้อมกันหมดได้เลยครับไม่มีใคร เหลื่อมล้ำกันอีกแล้วครับในเรื่องของการไปสู่การรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับตนเองในเรื่องของการจะใช้ตัวเองให้เกิดความถนัด อุปจรเนี่ยครับมันเหมาะที่สุดแล้วหนึ่งเราจ่ายค่าเน็ตรายเดือน สองเรามีโทรศัพท์ขอโทษโทรศัพท์ สาม ไอตัว ของแอปพลิเคชันเนี่ยแอปพลิเคชันเนี่ยมันแข่งกันเองไม่ต้องไปซีเรียสครับ มันแข่งกันเองแข่งอะไรเอาใจมนุษย์ ตัวเราอ่ะ ต้องเอาใจมนุษย์ด้วยการเข้าใจตัวเรา เจียนก็นำเสนอเรื่องราวของคอมเป็นคอรสอน หลายคนหลายท่านสงสัยคอรสอนคืออะไรคอรสอนคืออะไรคอรสอนคืออะไรไม่ใช่อะไรไม่เป็นอะไร เห็นไหมมันไม่ใช่อะไรไม่คืออะไรไม่เป็นอะไรมันรู้ได้โดยผ่านการกระทำคือกระตุ้น กระตุ้นอะไรครับกระตุ้นความรู้สึกในตัวเราให้เกิดการเหนื่อยเมื่อยล้า เห็นไหมครับ เลือกทานแต่ของที่ อะไร ที่มนุษย์ไม่ได้สร้าง อ้าว คืออะไรวะเนี่ยมนุษย์ไม่ได้สร้าง ก็คือกลุ่ม เคมีสังเคราะห์นั่นน่ะให้รู้ชุดข้อมูลตรงนี้ก็ต้องรู้ เวลาทานน่ะ ก็เลือกทาน ที่มันไม่ใช่ วิทยาศาสตร์สร้าง หรือสร้างมาจากวิทยาศาสตร์ มันจะกลายเป็นกลุ่ม engineer เขาเรียกมนุษย์ engineer ก็คือวักซวยนั่นแหละมนุษย์ engineer ไม่ใช่ ถ้าพูดถึงอ่ะมันมีหนังมันไม่ใช่ลูกแท้ เข้าใจว่าถ้ามีพระเจ้าก็ไม่ใช่ลูกพระเจ้าแล้ว นึกออกไหมครับสวัสดีครับ พืชผักผลไม้ดิน อากาศน้ำเนี่ยครับมันผ่าน engineer หมด นึกออกไหมครับแต่ทั้งหมดนั้นก็คือแบ่งได้สองส่วนคือของนอกตัวกับในตัว ไอ้นอกตัวก็ engineer ได้เอาไว้ใช้สอยเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้มันสะดวกสบายอ่ะใช้ได้ แต่เวลาเอาเข้าตัวอย่าเป็น engineer เช่นวักซวยโดนไปแล้วมาลากี่เข็มแล้วนะ มันก็จะแตกต่างกันระหว่างมนุษย์ที่ไม่ใช่ engineer กับมนุษย์ engineer ทีนี้มันก็ไปวัดเอาตรงกลางการเกิดว่าคุณผู้ปกครองอ่ะพาไปเกิดใน engineer หรือเปล่า ถ้าไปเกิดใน engineer ก็ภูมิแพ้ไป และหรืออื่นๆด้วย แต่ถ้าหมอตำแหยก็โอเคก็เป็นในรูปแบบของหมอตำแหย เสร็จปุ๊บออกมาก็ต้องมาผจญภัยอีก เห็นไหมฮะ พอมาผจญภัยนี่แหละก็คือเริ่มสะสมจะสะสมอะไร สะสมฝั่งธรรมชาติ หรือสะสมฝั่งที่ เป็นอื่นๆที่ไม่ใช่ธรรมชาติ ทีนี้คำว่าธรรมชาติ อื่นๆเนี่ย กับธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันแยกย่อยกันตรงไหนมากกว่าความเข้าใจของภาษา ตรงนี้ก็วันข้างหน้าค่อยมาว่ากัน นะเพราะตอนนี้ พอก่อนฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทางตรงและทางอ้อนโลกใบนี้จะได้ใช่ไหมมาดิค